สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม ครับคลิปนี้พอดีนั่งค้นๆอยู่เออเมื่อ อ่าวันนี้เนาะนะครับผมมีลูกค้านิมนต์ อ่านิมนต์หลวงปู่ทวดใน ในภาพแบบนี้ไปแล้วหนึ่ง หนึ่งบานนะครับเขาเรียกกันหนึ่งบานหรือหนึ่งชิ้นก็ได้หนึ่งอันก็ได้นะครับผม ลูกค้านิมนต์ไปแล้วก็เลยไปค้นๆมาเจออันนี้เราเก็บอันนี้จำได้ว่าเพิ่งซื้อเมื่อสิบกว่าปีก่อนเองนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อสิบกว่าปีก่อนเอง อันเนี้ย นะครับเดี๋ยวฟังดีๆนะครับคนละปีกับอันที่แล้วคนละปีคนละพศนะครับผมนะครับชิ้นนี้จำได้แม่นครับตอนนั้นซื้อมาเจ็ดร้อยอืมชิ้นนี้นะตอนนั้นซื้อมาเจ็ดร้อยนะครับผม เนื่องจากอ่า สวย ชิ้นนี้ต้องบอกว่าความสวยนี่ต้องบอกว่าดูนะครับกระไหลทองนะครับกระไหลทองยังจ๋าอยู่เลยกระไหลทองยังติดอ่ะยังเต็มเนี่ยเนี่ยขอบเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงรายละเอียดของความกว้างความยาวกันเนาะ อ่าก็เท่าๆกับองค์ที่แล้วนะครับผมก็คือมีขนาดความกว้างสอง สองเซนติเมตรนะครับคูณสามเซนติเมตรบวกลบหน่อยๆนะครับบวกลบบวกลบนิดหน่อยนะครับ สองคูณสามเซนติเมตรขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยนะครับผมนะครับแต่ใบนี้สวยมากนะครับใบนี้สวยมากเดี๋ยวให้ดู ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ นะครับ จะเป็นตรรกะเดียวกันในสมัยก่อนที่ผมอธิบายไปในชุดของหลวงพ่อมุ้ยนะครับในชุดของหลวงพ่อมุ้ยนะครับผมตรรกะเดียวกันเลยนะครับผมนะครับอยู่ในยุคเดียวกันอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับทีนี้ ล็อกเก็ตอันที่แล้วหรือว่า ภาพที่แล้วนะครับผมนะครับซึ่งเป็นล็อกเก็ตตัวถังมีเนียมแบบนี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมที่ลูกค้านิมนต์ไปนั้นก็คือเป็นปีศูนย์แปดนะครับแต่ว่าบานนี้นะครับหรือใบนี้นะครับผม เป็นปีหนึ่งหนึ่งครับนะครับเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับซึ่งจะต่างกับปีศูนย์แปดนะครับผมนะครับบานนี้สวยมากนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างในด้านราคาเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเรียกว่าศูนย์แปดน่าจะมาก่อนก็จริงแต่ว่าบานนี้ได้สวยได้สวยจริงๆนะครับได้ถือถือว่าสภาพ <coughs> สภาพแบบแหมยังยังปิ๊งปังเลยนะครับยังยังถ้าใครได้เห็นองค์จริงนะนี่อาจจะเรียกว่าแสงนะครับผม ก็จะแบบ สวยอะนะครับผมแล้วก็ข้อสำคัญคือทันอาจารย์ทิมนะครับผมทันอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับและก็ปลุกเสกที่วัดช่างให้เช่นเดียวกันนะครับห่างจากบานบานที่แล้วเนี่ย <coughs> สามปีบานที่แล้วนี่ศูนย์แปดนะครับแต่บานเนี้ยปีสิบเอ็ดนะครับปีหนึ่งหนึ่งนะครับเหลือๆจะทันอาจารย์ทิมนะครับเพราะอาจารย์ทิมท่านมรณภาพปีหนึ่งสามนะครับผม ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมบอกได้เลยคลิปนี้จะได้ไม่นานเผื่อจะหาคนๆอะไรลงได้อีกเนาะนะครับในวันนี้นะครับผม ก็คือไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ตรรกะเดียวกันกับ ตรรกะเดียวกันกับ ล็อกเก็ตอันที่แล้วหรือว่าภาพอันที่แล้วของหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดวัดช้างให้ตะกะเดียวกันนะครับ จะเป็นแจก มาเลสิงคโปร์ก็เหมือนกันนะครับนะครับหลังจากนั้นห่างกันสามปีนะครับแล้วก็กลับมาก็ทำแบบเดียวกันทุกอย่างแทบจะแบบเดียวกันเลยนะครับผมมาร่วมสร้างกันเหมือนกันนะครับผมแต่บ้านนี้สวยมากนะครับผมเนี่ยผมถึงบอกว่าบานเนี่ยผมจำแม่นเลยว่าเออตอนนั้นซื้อมาเจ็ดร้อยนะครับที่พูดอย่างนี้นะครับ กันผูกไว้ก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยวผมเปิดราคาให้นะครับใครไม่เอาผมถือว่าพลาดเลยนะนะครับเพราะว่าบานเนี่ยผมว่าน่าจะไปไกลได้ถึง สี่ห้าพัน นะในอนาคตอันใกล้ไม่ไกลหรอกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นที่ทราบทราบกันดีลองคิดดูแม้แต่หลวงปู่ทวดที่พิมพ์ไม่ได้ปลุกเสกยังศักดิ์สิทธิ์เลย แล้วนับภาษาอะไรกันนี่ของอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้สร้างแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ยังรวมคณาจารย์อีกนะนะครับชุดนั้นเนี่ยยังรวมคณาจารย์ที่ยังอยู่ในสมณะในสายใต้พูดง่ายดีกว่าผมผมพูดอย่างนี้เลยว่าสายเขาอ้ออาจจะมาไม่ได้อาจจะก็มาร่วมปลุกเสกด้วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเปิดราคาเลยนะครับผมนะครับเผื่อมันจะได้ไม่นานเนาะใครเอาได้เอานะครับเพราะว่าหวานนี่สวยถึงแม้จะเป็นปีสิบเอ็ดแต่ก็ทันอาจารย์ทิมปลุกเสกแล้วราคาก็ยังจับต้องได้เบานะครับ เอาไปนะครับลองดูนะครับผมใครเอาได้เอานะผมถือว่าอันนี้ถือว่าเป็น section แรกแล้วกันนะครับ section ต่อไป ขยับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับหรือบานนี้นะครับผมนะครับชิ้นนี้เออนะครับเอาไปนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ส่วนลูกค้าเก่าก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับผมมีเศษเดี๋ยวปัดให้นะครับผมขออนุญาตไม่ลดบวกเพิ่มใดๆนะครับเพราะบานนี้สวยมากนะครับบานนี้สวยมาก ย้ำอีกทีว่าบานนี้หรือชิ้นนี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับไปแยกแยะดูนะว่ามันผิดต่างแตกต่างยังไงเพราะว่าคลิปผมยังไม่ได้เอาออกนะครับผมก็จะแยกเอาออกก็ประมาณอีกสักอีกสักสองสามวันนะเดี๋ยวก็อาจจะเอาออกแล้วล่ะนะครับผมเพราะกลัวคลิปเต็มไงเดี๋ยวก็ไล่เอาออกไล่เอาออกไล่เอาออกละนะครับผมนะอ้าวใครเอาได้เอาครับผมเอากำไรบางๆนะครับสมัยก่อนจำได้เลยสิบกว่าปีก่อนน่าจะซื้อมาเนี่ย เจ็ดร้อยบาทจำได้เลยนะครับเอากำไรบางๆแล้วกันนะครับเอากำไรแบบ นะพอประมาณพอประมาณไหนยังมีลดลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะนะครับผมก็เหลือกำไรแค่นิดหน่อยพอพอพอได้พอได้นะครับอ่ะใครเอาได้เอานะครับผมใครต้องการปุ๊บแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเช่นเคยเคยขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจถึงซื้อได้นะครับ ไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจผ่านนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมขายไปแล้วผมก็จะได้เอาเงินไปใช้ได้ส่วนท่าน ได้พระไปแล้วท่านจะอาราธนาขึ้นคอหรือภาษาเซียนพระเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่านนะครับผมโอเคไปได้เข้าใจเนาะนะครับเก่าแท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจครับผมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครต้องการแสดงเจตจำนงนะครับผมนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาเลยครับนะครับ แสดงเจตจำนงว่าท่านพร้อมเช่าพร้อมโอนเนาะนะ ก็ครับผมแคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นี่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้นะโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะลูกค้าหรือ เอฟ ซี ก็คงจะทราบดีแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะได้ไม่นานเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนเข้ากล้องให้ดูซะหน่อยเนาะเข้ากล้องให้ดูหน่อย นี่ สวยมากครับเดิมๆเลยนะครับตะกรุดตะกรุดนี่ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ นะครับบางคนก็เรียกตะกรุด สาม เค นะครับเรียกกัน สาม เค ก็คือสามกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่จริงๆก็คือเป็นตะกรุดมีเนียมนะครับผม นะครับตัวถังมีเนียมนะครับผม แล้วก็แหมพูดถึงมีเนียมเนี่ยก็อยากจะ เหรียญเสมาเนี่ยรุ่นสามรุ่นสี่ยังมีมีเนียมเลยนะครับก็คือเขาเรียกกันว่าเนื้อขาปิ่นโตก็ยังมี ชุดนั้นน่ะ แม้แต่ก่อนมีหลายเหรียญก็ลูกค้าแบ่งไปหมดไม่ใช่ลูกค้าเรียกว่าพรรคพวกกันขอแบ่งไปหมด ตัวเองไม่รู้จะเหลือเหลืออยู่กี่ชิ้นยังไม่ยังต้องไปค้นหาก่อนไม่รู้ไว้ตรงไหน นะครับอืม เก็บได้หมดนะครับนะครับผม พระแท้ขึ้นคอสบายใจนะครับนะครับผมปลอดภัยแน่นอนถ้าไม่ถึงที่นะครับผมยังไงก็ปลอดภัยนะครับหลวงปู่ทวดครับแห่งวัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ